สรุปเลขทดลองออกเศรษฐีใหม่เกิดวันนี้หลังสี่โมงเย็นสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำนะครับตัวเลขมาสรุปในเรื่องของทดลองออกนะครับแล้วก็ปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะนะครับก่อนอื่นนะครับผมพามาแปลปริศนาธรรมของพระอาจารย์กันก่อนนะครับ ที่เมื่อวานนะครับตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะก็ปล่อยปริศนาธรรมออกมานะฮะตามรูปเลยนะครับเป็นอักขระภาษาไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่านะครับมีคำว่าเหมือนกับสองแล้วก็แปดเท่ากับแล้วก็หนึ่ง หกนะฮะท่านผู้ชม ในปริศนาตัวนี้นะครับก็เป็นปริศนาเก่าแก่นะครับก็เป็น นะครับความเชื่อนะครับมาคู่กับสังคมไทยมาแต่ช้านานนะครับความเชื่อนะครับก็ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะครับ สำหรับการแปลนะครับของผมนะครับที่ผมมองเห็นนะฮะก็คือตัวสอเสือนะครับก็เป็น สองนะครับแล้วก็ตัว เหมือนกับออ่างนะฮะก็จะเป็นศูนย์นะครับสรุป สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แล้วก็หก หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของนะครับ ผลคำนวณออกนะครับเลขทดลองออกนะครับแบบปกตินะครับที่ผมคำนวณออกมานะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับหมายเลขศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ หก ต่อมาเป็นการคำนวณนะฮะเลขท้ายสองตัวนะครับที่คำนวณได้ก็คือ เจ็ดศูนย์นะครับต่อมานะฮะเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับที่คำนวณออกมาได้ก็คือสอง สาม เจ็ด แปด สาม ห้านะครับต่อมานะฮะเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัว ที่คำนวณออกมานะครับก็คือสอง สาม สี่นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของสูตรโบราณนะครับทดลองออกกันบ้างนะครับผลคำนวณที่คำนวณได้นะครับก็จะไปใกล้เคียงนะครับกับสูตรธรรมดานะฮะท่านผู้ชม หมายเลขที่คำนวณได้ก็คือนะครับรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่นะฮะ ในส่วนของนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับผลที่คำนวณได้ก็คือ ศูนย์ หก นะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ เลขหน้านะครับสามตัวแล้วก็เลขท้ายสามตัวนะครับสูตรโบราณนะครับที่คำนวณออกมาก็คือสามตัว นะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของรางวัลเลขหน้านะฮะก็คือสอง สาม ห้า แปด สาม สามนะครับส่วนรางวัลนะครับเลขท้ายสามตัวนะครับที่คำนวณออกมานะฮะก็ได้แก่หมายเลขสอง สาม สามนะครับแล้วก็ หกเก้าศูนย์ จะมีตัวเลขที่ไปตรงก็คือ สองสาม แล้วก็ สามสาม นะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดู นะครับในการคำนวณสูตรใหม่นะครับที่ผมคำนวณออกมานะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะสรุปเป็นตัวเลขที่คำนวณออกมานะครับก็คือ หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวก็คือนะครับหนึ่ง หก นะฮะท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับโปรแกรมว่าติดตามด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด